ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้ย้ายเข้ามาก็ฝนตกพอดีนะครับ เอา FC เฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ หจก.นามศรีรุ่งเรือง เอาทีมงานมาช่วยครับ มาจากชัยภูมิหมด อ๋อ สายแข็งสายแรง มาเอาฝนมานำตัวนี่ไหม โอ้ เอาแรงๆ เด้อ ฝนอ่ะ 210 เกือบถืกเลขนั่น โอ้ย 210 เอา ฝนมาจดจัดจดจัด มือใหญ่ๆ โอ้ มือคือสุดยอดเลย มือกีใหญ่ๆ ปวด เอา กำลังลงมาทำงานทำการ เดี๋ยวฝนหมดพรุ่งนี้วิ่งครับ เอา เอา เดี๋ยวถ่ายยูทูบจักหน่อยก่อน ทีมงานมาแต่ไกล ฮะ ทีมงานมาแต่ไกล นอนเลนบ่
นอนเลย
โอ้ย ถ่ายยูทูบจักหน่อยเด้อนี่ <laughs> ว่า 210 มือใหญ่ๆ เอา กางเต็นท์นอนอยู่ข้างทางได้เฮา มาหาเงิน เอา ให้มันหมานสุผู้สุคนเด้อ แต่ชัยภูมิเนาะเฮา เอา พวกน่ะ รถใหญ่มาถึงแล้ว ฝนมานำ บาดนี้เอาตะแลงเด้อบาดนี้ เอา มาหาเงินเนาะ ผมก็สิมื้ออื่นเริ่มทำการ พวกน่ะ ป๋าใหญ่เราไปยังไง ฮะ กำลังสร้างสวนครัวติ เออ เอา เออ ลงยูทูบนำตัวเนาะ <laughs> เอา มื้ออื่นทำการได้อยู่ดอก
ครับ ให้แลงซะเนาะ
ครับ ครับ แลงเอา มื้อนี้หาหม่องอยู่ก่อน
ครับ ให้มันตกเด้งแลงเด้ง
ครับ
มันก็ค่อยได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินนำแน่เนาะ
ครับ บริเวณนี้ครับ ขุดหมดครับ แก่งน้ำต้อนนี่ พื้นที่
ก็ได้ทำงาน
เกือบ 7,000 ไร่ เอา ขุดหมด โอ้ย งานใหญ่มหากาพย์เนี่ย เอา ใครสนใจติดต่อได้นี่ 0834035577 ครับ สว เสม พอนะ จวดจาด จวดจาด มื้ออื่นแดดออกดีๆ เอา